นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับ นางวันนีลิทองกุลครับกรรมการผู้จัดการบริษัท VPN Correction จำกัดครับพร้อมด้วยนางสาวชุติยาเจียรกุลหรือน้องพริ้งนะครับมิสแกรนด์ลำพูนนะครับนี่คนนี้นะครับและมิสแกรนด์ซอฟต์พาวเวอร์ออฟไทยแลนด์ครับนางสาวทันสิตาดิลกอนันต์สกุลหรือน้องแพรด้ามิสแกรนด์จังหวัดลำปางปี 2024 นะครับก็ออกมาเชิญชวนนะครับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับมาชมความงามของมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามประจำปี 2566 นะครับ Charming เชียงใหม่ Flower Festival นะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ขยายเวลาจัดงานไปจนถึงวันที่ 21 มกราคมนี้ครับ
สำหรับภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมดนตรีในสวน การแสดงของศิลปินล้านนาและศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ มีการจัดแสดงเทศกาลสวนไม้ดอกไม้ประดับที่มีทั้งป่าฝนเขตร้อน แห่งกล้วยไม้นานาพันธุ์ ทุ่งไฟประดับที่หลากสีสัน The Land of Fascination และการแสดง Light of Glory นะคะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงน้ำพุดนตรีวันละ 3 รอบก็คือในเวลา 19 นาฬิกา 19 นาฬิกา 45 นาทีและ 20 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนี้ค่ะยังมีการจำหน่ายสินค้า
ครับ
OTOP และผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับสวยนะครับมีทั้งระบำน้ำพุมีทั้งพุนะฮะแล้วก็มีดอกไม้
ค่ะ